สวัสดีครับ ผมมีคำถามมาถามเพื่อนๆชาว social ทุกคนครับ คือผมอาจจะเจอเรื่องหลอนๆแต่ผมมองว่ามันเป็นเรื่องตลก แต่ตอนเนี้ยผมไม่ค่อยตลกแล้วทีแรกผมก็นั่งหัวเราะอยู่แต่ตอนเนี้ยผมไม่ค่อยตลกแล้วครับ เพราะว่า ผม ไม่มีความสามารถพอที่จะเปลี่ยนมันกลับไปเป็นรูปอื่น คือ ผมบังเอิญได้ไปเจอรูปโจ๊กเกอร์อ่ะฮะเป็นรูปนี้ ทีนี้ผมก็เลยลองเปลี่ยน แต่พอเปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนไม่ได้3 วันก็ไม่มีอะไร แต่ทีนี้หลังจากที่ผมจะ เปลี่ยนเป็นรูปอื่น นี่คือรูปที่เพื่อนๆเห็นคือรูปโจ๊กเกอร์ แต่พอผมคลิกเข้าไป นี่คือรูปช่องผม เป็นรูปของพระเอกใน Noctyx เป็นพระเอกใน Final 15 จริงๆ รูปตรงเนี้ย ถ้ามันเป็นรูปประจำช่อง ตรงนี้มันก็ควรจะเปลี่ยนเป็นรูปเดียวกัน แต่ตรงเนี้ยเห็นเป็นรูปโจ๊กเกอร์ แล้วพอผมเข้ามาตรงนี้อ่ะ ผมไปที่บัญชี Google บัญชี Google ตรงเนี้ยผมเปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนเป็นรูปนี้ มันก็ไม่มีอะไร ทีนี้ พอผมกลับมา ผมคลิกที่ รูปตรงนี้มันจะเป็นรูปของพระเอก Final ซึ่งคนละรูปกันแล้ว ทีนี้อ่ะ ตรงนี้เป็นรูปโจ๊กเกอร์ คือผมจะเปลี่ยนเป็นรูปของ ตัวละครอื่น ผมไม่เอาโจ๊กเกอร์ละ ผมจะเปลี่ยนเป็นรูปนี้ ครับผมได้รูปแล้วอ่ะผมเปลี่ยนเป็นรูปตัวผมเอง จากนั้นผมตั้งเป็นรูปโปรไฟล์ จริงๆ หลังจากพอตั้งเป็นรูปโปรไฟล์แล้วรูปโจ๊กเกอร์จะต้องหายไป ถูกไหมครับ รูปโจ๊กเกอร์ไม่หาย แล้วแม่งก็อยู่บังรูปผมด้วย คือผมงง หรือผมทำไม่ถูกเอง ถ้าเพื่อนๆรู้ช่วยบอกผมหน่อย ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะมะเขือเผาอะไร หรือผมหลอน หรือคอมผมหลอน หรือ มันคืออะไรอะผมหาคำตอบให้ตัวผมเองไม่ได้ คือตรงเนี้ยอ่ะรูปหนึ่งผมเปลี่ยน ผมไม่ได้เอารูปโจ๊กเกอร์ ถ้าจะเป็นเพราะว่าผมตั้งบัญชีเชื่อมต่อบัญชี Google บัญชี Gmail บัญชี Google ผมก็เปลี่ยนหมดละ เปลี่ยนที่ไม่ใช่รูปโจ๊กเกอร์ละ อันนี้รูปหนึ่งอันนี้รูปช่องอ่ะ บัญชีรูปบัญชี อันนี้พอผมคลิกเข้าไปเนี่ยรูปโจ๊กเกอร์ มันก็ไม่เปลี่ยนให้ คลิกอีกมันก็มาเหมือนเดิมครับเนี่ย ทีนี้ถ้าผมจะ เปลี่ยนกลับไปดูที่ช่อง YouTube เนี่ยฮะมันขึ้นเหมือนเดิม แล้วพอผมเปลี่ยนเข้าไป ผมจะเปลี่ยนเป็นรูป ผมจะไปเปลี่ยนที่โปรไฟล์ผม โปรไฟล์มีรูปเนี้ย นี่คือโปรไฟล์ช่องผม มันควรจะเป็นรูปนี้ ถูกไหมครับ รูปหน้าช่อง ซึ่งผมก็เปลี่ยนแล้วเนี่ยเป็นรูปเนี้ยผมเปลี่ยนให้ดูอีกทีก็ได้ครับผม มารูปนี้เปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้ว รูปนี้ก็ยังเป็นคงเป็นรูปเดิมผมไม่เปลี่ยนเนี่ยโจ๊กเกอร์มันกลับมาอีกแล้วครับ แล้วรูปผืนหลังผมมันหายไปด้วย ผมเปลี่ยนใหม่ ไม่เอาผมจะเอารูปเดิมให้ได้ มันมาอีกแล้วครับ พระเจ้าช่วยด้วย ใครที่เป็นผู้รู้ IT นะครับ ที่ให้คำตอบผมได้ครับ ช่วยบอกผมหน่อยครับ ผมจะซึ้งใจมากเลยฮะ ผมเปลี่ยนมันไม่ได้ครับ ครับถ้าใครถ้าคลิปนี้แล้วผมลงไปแล้วมีคนเห็นนะครับ มี คนที่พอจะรู้ ช่วยผมเปลี่ยนเอามันออกได้ไอ้โจ๊กเกอร์บ้าเนี่ย ผมจะขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณครับผม